จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Storetopup หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Storetopup ที่ใน ไลน์ แอดได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16 หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ MMOROG แล้วถ้าใช้รหัสของผม เอ็น เก้าสิบสี่ คุณจะได้ลดอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกับ Channel inat เก้าสิบสี่ FIFA 16 นะครับ แล้วสำหรับวันนี้เรามาดูคนนี้กันเลยครับ เก้าสิบหก คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ นี่ไม่ใช่ตัวเล่นของผมนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมได้จาก fut draft เก้าสิบหก Ronaldo เพราะผมไม่มีปัญญาซื้อครับ ก็เลยต้องเล่น fut draft ลองเล่นกับคนพวกนี้อะครับ เพราะผมไม่มีปัญญาซื้อ แต่การ์ด เก้าสิบหก คริสเตียโนโรนัลโด inform ตัวนี้นะครับ เกือบจะสูงสุดในเกมแล้ว มีแค่ เก้าสิบแปด คริสเตียโนโรนัลโด Team of the Year ที่สูงกว่านี้นะครับ status ของคริสเตียโนโรนัลโดติดคาร์ดนะครับ เก้าสิบห้า วิ่ง เก้าสิบสาม dribbling เก้าสิบหก shooting แปดสิบหก passing แล้วก็ แปดสิบห้า physical all round อะแข็งหมดเลยครับ อย่างกับเทพอะ all round การ์ดติดคาร์ดความเร็วเทพ เลี้ยงบอลเทพ ยิงเทพ ส่งบอลเทพ แล้วก็ความแข็งเทพอะโรนัลโดเนี่ย full package แปลว่าอาจจะเก่งที่สุดในเกมเลยผมว่านะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะเป็นยังไงบ้าง มาครับผมคริสเตียโนโรนัลโดจะเจอกับ โอ้โหเขาก็มีโรนัลโดใบสีชมพูนะครับแอร์คาริมเบนเซม่า inform เนมา inform ราคิติชแอร์ inform เอ้ยไม่ใช่ inform Team of the Year มาเซโลด้วยนะครับเชี่ยมัน
A few moments later.
คริสเตียโน คริสเตียโน Oh my god คริสเตียโนโรนัลโดครับ ไม่ต้องการ Team of the Year เก้าสิบหก ก็โอเคนะครับ ขนาดข้างซ้ายนะ โอ้โห เย็ดเคว่ะ ปูช โอ้ เรียบร้อยครับ สวยงามมาก คริสเตียโน สองศูนย์ แล้วเว้ย สองศูนย์ คริสเตียโนโรนัลโด หก นาทีนะครับ สองศูนย์ แล้ว โอ้ อะไรจ๊ะ คริสเตียโนอะรู้จักบาว อุ้ย ติดขาว่ะ คริสเตียโนโรนัลโด แข็งกว่า อู้ อู้ โอ้ Rage Quit แน่นอนคนนี้ Rage Quit แน่นอน สามศูนย์ คริสเตียโนโรนัลโดเก็บหมดครับ เนี่ยโทนี่ครูสเปิดมา โดโมงครับโมงสองยิงไกลหนึ่ง เฮ้ยเด้งครับ อะไรจ๊ะ โอ้ยผิดพลาดเองครับผิดพลาดเองโรนัลโดสี่แล้วเว้ยโรนัลโดสี่เดี๋ยวไปเอ่อ double hat trick หก goal ให้ได้ครับมันมองกลับครับผมรู้อะ วิ่งเลย เรียบร้อย Rage Quit ไปเลยครับเกม number two นะครับเกม number two เขามี fuck Team of the Year Neymar Luka Modric Team of the Year Inform Gareth Bale Ronaldo เก้าสิบห้า Granero ดึงจาน Shit เอา โทนี่ครูส โอ้ เอา โอ้โหแพทเทอร์เช็ค อะไรวะเมื่อกี้มันหลุดได้ไง ทีม come on ผมไม่ได้บังคับให้โกออกมานะ แพทเทอร์เช็คไอ้เฮียมึงเหนียวไม่ใช่เหรอมึงออกมาทำไม จาน What the effing สวยงาม โอ้โหดีมาเรียข้างขวาครับ โบลาซี่ โอ้โห โอ้โหมันเซฟได้ยังไงครับ โอ้โหดีมาเรียไอ้เฮีย โอ้โหมันเซฟอีกแล้วคันว่ะ ต้องเข้าโอ้โหแล็กครับ โอ้สวยงามมากคริสเตียโนคริสเตียโนนี่มันโหดเกินนะโหดเกิน เอา ว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้วกดิน อีกละ โอ้โหไม่เข้าใจว่ะ โอ้โหโดเบ้าครับ มา come on โอ้ไม่ชนเหรอจาน แม่งคอนเทนชิบหายเลยคนนี้ ดู ผมรอมันแล้ว ผมรอมันแล้วนะ รู้ว่ามันจะตัดมาดู เนี่ย แล้วมันลอดขาไปได้ไงวะ เฮ้ยโคยโอเคครับผมก็สำหรับวิดีโอของผมวันนี้จบไปก่อนแค่นี้นะครับโรนัลโดอ่ะโหดมาก แต่ทีมผมมันบ้าบอๆอะไรกันไม่รู้ครับกองหลังผิดพลาดตั้งสองโกอ่ะไม่น่าเลยไม่น่าแพ้เลยนะครับโอ้ยเดี๋ยวผมพักก่อนดีกว่าครับพักฟีฟ่าไปก่อนสักวันสองวันหนึ่ง <laughs> โอเคครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ด้วยนะครับก่อนไปแล้วก็กดปุ่มติดตามผมข้างล่างได้ถ้าอยากติดตาม FIFA สิบหก วิดีโอของผมในตอนต่อๆไปกันครับแล้วมาพบปะกับผมได้ที่ในเพจ inat เก้าสิบสี่ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างเลยนะครับแต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแค่นี้สวัสดีครับผม เมสซี่ เมสซี่ เมสซี่